อ่ะสังเกตดูเราต้องสังเกตตัวเอง โอเคค่ะกด อ่ะสองมือน้อยๆอ่ะกดกด
เด็กๆทั้งหมดแถว แถวแถวแถว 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 ทั้งหมดแถว ตรงแล้วนะคะอ่ะทีนี้เด็กๆทุกคนนั่งลงค่ะ อ่ะขอบคุณค่ะ อ่ะทีนี้ฟังให้เด็กๆมองมาตามองมาทางนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่ารถอะไร รถตู้ รถตู้ เมื่อวันก่อนเด็กๆได้ดูคลิปแล้ว คลิปวิธีเอาตัวรอดเมื่อติดในรถยนต์ใช่ไหมคะ แล้ววันนี้คุณครูบีก็เลยเอาตัวอย่างรถตู้มาให้เด็กๆดู ดังนั้นเดี๋ยววันนี้คุณครูบีจะให้เด็กๆขึ้นรถตู้แล้วก็ปฏิบัติจริงตามที่เด็กๆได้ดูคลิปมาเลยนะคะ อ่าโอเคเด็กๆพร้อมไหมคะ อ่าถ้าพร้อมแล้วเรามาทบทวนเพลงเด็กติดในรถกันสองรอบเด็กๆพร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ อ่าพร้อมแล้วอ่ะไหนเตรียมท่าจับพวงมาลัยอ่าเตรียมท่าจับพวงมาลัยค่ะ อ่าออกัสมาเตรียมท่าจับพวงมาลัยมาเลยออกัสมานั่งครับโอเคอ่ะพร้อมหนึ่งสองสามถ้าติดในรถ ในรถ ถ้าติดในรถเราต้องทำไง รู้ไหมเราต้อง ถ้าติดในรถเราต้องบีบแตร อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูว่าแตรเด็กๆกับแตรรถตู้เนี่ยแตรไหนจะด กว่ากันเอาอีกรอบหนึ่งนะคะพร้อมไหมคะอ่ะจับพวงมาลัย อ่าจับพวงมาลัยอ่ะพร้อมไหมคะ พร้อมหรือยังคะ อ่าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม บีบแตร ดูซิว่าเด็กคนนั้นเขาจะทำยังไงถ้าเขาติดในรถตู้อ่าน้องโปรแกรมมาค่ะอ่าเดี๋ยวพี่โปรแกรมจะเข้าไปอยู่ในรถตู้นะ อ่านี่พี่โปรแกรมกำลังนั่งรถตู้จะกลับบ้านแล้วเลิกเรียนจะกลับบ้านแล้วเสร็จแล้ว คุณครูบีก็ปิด ปิดแล้วคุณครูบีก็ลงไปเซเว่นคุณครูบีก็ลืมลืมเลยอ๋อไปเซเว่นแล้วลืมไม่รู้ว่ามีโปรแกรมอยู่ในรถตู้เป็นยังไงคะเสร็จแล้วรถมันก็ล็อกคุณครูบีก็ไปเดินซื้อขนมอยู่ในเซเว่นโปรแกรมเป็นไงโปรแกรมติดในรถตู้โปรแกรมทำยังไงอ่ะ โปรแกรมเคาะแล้วคุณครูบีได้ยินไหมคะ ไม่ได้ยินครูบีไม่ได้ยินครูบีอยู่ในเซเว่นไม่ได้ยินเลย อ่าแล้วเราต้องทำยังไงคะ ไม่ได้ยินเลยโปรแกรมครูบีไม่ได้ยิน อ่าโปรแกรมต้องทำยังไงคะ อ่า อะไรคะ ทำยังไงอ๋อ บีบแตร บีบแตรแล้วมีอีกอย่างหนึ่งบีบแตรแล้วสองอะไรคะที่เราดูคลิปมาแล้วโปรแกรม โปรแกรมอะอะไรสองที่โปรแกรมจะทำอะไรนะ ที่โปรแกรมได้ยินไหมกดไป ที่โปรแกรมกดไป อ่าไหนไหน กดอะไรคะดูที่โปรแกรมนะ อ่าดูพี่โปรแกรมนะพี่โปรแกรมจะทำยังไงโอ้ วิธีที่สองก็คือเปิดประตูและดันออกมาในนี้พี่อนุบาลสามทำได้เดี๋ยวและอีกข้อหนึ่งข้อที่สามเลยพี่โปรแกรมลืมคือกดอะไรคะ อ่ากดไฟฉุกเฉินที่เป็นสามเหลี่ยมสีอะไรลูก อ่าน้องอนุบาลสองจำไว้นะขึ้นไปแล้วเนี่ยไปดูนะอะไรที่มันเป็นสีแดงสามเหลี่ยมเดี๋ยวพี่โปรแกรมกำลังหานะดูซิดูซิ ไหนมันจะขึ้นไหมอ่าพี่โปรแกรมจะได้ออกจากรถตู้ อ่า เห็นไหมคะ อ่าเห็นไหมเด็กๆเห็นไหม อ่านี่คือโปรแกรมเตือนแล้วว่า มีคนอยู่ในรถไฟฉุกเฉินเลยกระพริบกระพริบกระพริบ ใช่ไหมคะ เห็นไหมอ่ะเสร็จแล้วมันก็จะดับไป อ่ะทีนี้อ่ะโปรแกรมเปิดประตูลงมาครับ ร้องไห้ ยังไม่ทันได้ขึ้นเลย อ่ะลงมาอ่ะทีนี้ฟังฟังคุณครูบีเมื่อกี้ครูบีลืมบอกไป วิธีเอาตัวรอดเมื่อติดอยู่ในรถมีอยู่สามวิธีเลยให้เด็กๆจำง่ายๆเลยวิธีที่หนึ่งคือบีบอะไรคะ บีบอะไรคะ อ่าเดี๋ยวบอกน้องอนุบาลสองด้วยพี่ต้องบอกน้องอนุบาลสองวิธี แรกแล้ววิธีที่สองคือวิธีกดปุ่มอะไรคะ กดปุ่มไฟฉุกเฉินไฟฉุกเฉินเป็นสีอะไรลูก สีแดงเป็นรูปอะไรคะ อ่ะน้องๆจำไว้นะเป็นรูปสามเหลี่ยมสีแดงขึ้นไปบนรถแล้วไปดูเลยว่าตัวไหนมันคือไฟฉุกเฉินที่เป็นสีแดงให้เด็กๆกดลงไปหนึ่งครั้งแล้ววิธีที่สามวิธีนี้พี่อนุบาลสามจะทำได้เพราะพี่อนุบาลสามแรงเยอะตัวใหญ่ ใช่ไหมคะก็คือวิธีเปิดอะไร เปิดประตูแล้วก็ลงมาอันนี้พี่อนุบาลสามจะทำได้ถ้าน้องอนุบาลสองทำไม่ได้ก็ให้บีบอะไรคะ บีบแตร อ่ะทีนี้เดี๋ยวครูบีจะให้พี่อนุบาล สาม